จอแดน นายรู้ใช่ไหมว่ายุคนี้มันคือยุคของเลบรอนเจมส์ Michael Jordan แม่งเป็นคนปากหมามากเดินเดินเข้าไปหลังๆเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงเก๋าเหรอ
ภาพ Chicago Bulls 500 ชั่วโมง ถูกเก็บอยู่ในห้องเก็บของ ไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกมาเป็นเวลา
20 ปี
20 ปี
คนแรกที่บอกว่าไม่ให้ฉายคือ
จอร์แดนครับ
จอแดนเหมือนเดิม นี่คือช่องหนังติดมัน ช่องคุยหนังโดยคนทำหนังหลังห้อง ที่อยากให้คุณดูหนังมันขึ้น โดยบอลมือตัดต่อหนัง ละครซีรีส์โฆษณา ที่คุณน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้าง รับตัดทุกอย่างยกเว้นถนนกับใจ
และบีนักเขียนบทซีรี่ส์ซิทคอมหนัง ที่บางเรื่องก็ได้บอลตัดให้ รับเขียนทุกอย่างยกเว้นคิ้วกับใบสั่ง ขอต้อนรับเข้าสู่
หนังติดมัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่channel หนังติดมันฮะ
ในช่วงที่โควิดมันระบาดเนี่ยนะ
ใช่
เราได้ดู Netflix กันมากขึ้น
อืม
โอกาสเข้าโรงหนังน้อยลง
อืม
ใน Netflix ก็แน่นอนมีคอนเทนต์หนังเต็มไปหมดเลย
อ๋อใช่ใช่
ใช่แต่ทีนี้
เรื่องหนังเรื่องซีรีส์นี่เขาเบอร์หนึ่ง
มันมีคอนเทนต์อยู่อันหนึ่งที่แบบว่าน่าสนใจมาก
เป็นหนังหรือซีรีส์ป่ะฮะ
ไม่ใช่หนังไม่ใช่ซีรีส์มันคือสารคดี
สารคดี
เรียกว่า Documentary เนี่ย Documentary เป็นสารคดี
อืม
น้อยเรื่องมากนะที่จะถูกพูดถึงในวงกว้าง
ใช่ใช่สำหรับคนไทยสารคดีไม่ค่อยเป็นที่นิยม
แบบนี้ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะมาพูดวันนี้มันคือเรื่อง
อืม The Last Dance
The Last Dance
Last Dance คือสารคดีที่เล่าเรื่องราวของ Michael Jordan และทีม Chicago Bulls ของเขา ซึ่ง Michael Jordan Chicago Bulls นี่คือทีมบาสที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
ใช่แต่จนถึงทุกวันนี้
สถิติที่ทำไว้เนี่ย
สถิติที่ทำไว้เนี่ยก็ยังไม่มีใครล้มได้
ยังไม่มีใครล้มได้
การชนะที่มากที่สุด
การได้แชมป์ติดต่อกัน
ติดต่อกันหรือแม้ความเป็นซูเปอร์สตาร์ของไมเคิลจอร์แดนที่
ของ ไมเคิลจอร์แดนและทีมณตอนนั้น
และทีมตอนนั้นที่แบบว่าอาจจะเรียกว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดเป็นแบบ era ของเขาเป็นยุคสมัยของเขาเลย
จอร์แดนไม่ได้เล่นบาสปีเดียวอ่ะเขาก็เล่นหลายปีมาก แต่ว่าสารคดีเนี่ยเลือกไปโฟกัสที่
ใช่ ปีที่ล่าแชมป์สมัยที่6
สมัยที่ 6 ซึ่งเขาคาดหมายกันว่าน่าจะเป็นปีสุดท้ายไหม ของจอร์แดนถูกมองว่าเป็นปีสุดท้ายของทีมเบอร์หนึ่งเนี่ย
เรื่องเล่ามันคือปีนั้นน่ะมันมีการ พูดถึงว่าผู้บริหารกำลังจะปลดโค้ชฟิลแจ็กสัน
อืม
สิ่งที่ตามมาคือ Michael Jordan ก็บอกว่าผมก็จะไม่เล่นกับโค้ชคนอื่นอีกต่อไปแล้วนี่คือปีสุดท้ายนี่คือ story ที่ดีนี่คือเรื่องราวที่ดีที่มันเกิดขึ้น
แค่นี้ก็น่าดูแล้วว่าปีสุดท้ายของทีมอันดับหนึ่งของโลกมันจะเกิดอะไรขึ้นในหลังบ้านบ้างแล้วปีนั้นเขาจะได้แชมป์ไหม
แค่นี้ก็น่าดูแล้ว ใช่ คิดสภาพถ้าเป็นสมัยนี้ คริสเตียโนโรนัลโดบอกว่าปีเนี้ย
ผมจะเล่นเป็นปีสุดท้ายแล้วครับ
ผมจะเล่นเป็นปีสุดท้ายแล้ว
หรือนึกย้อนว่าเซอร์อเล็กบอกเนี่ยฤดูกาลสุดท้ายของผม
ใช่
ทุกคนรู้เลยว่าพอเซอร์อเล็กไปทีมมันแตกแน่นอน
ทีมแตกแน่นอน
สตาร์ก็จะกระจายกัน ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่กลับมาเลย
<laughs> นี่แฟนแมนยู
ฮะ ก็ดูบ้างเรียกว่าก็ดูบ้างแต่ว่าถ้าแค่นี้มันก็ไม่น่าจะเป็นสารคดีที่ถูกพูดถึงขนาดนี้คะแนนของในเว็บดูหนังเนี่ย
<laughs> ใน IMDb
ก็เป็นสารคดีที่สถิติสูงมาก
สูงมากแล้วก็พูดถึงในวงกว้างมากมาก
เราก็เลยทิ้งงานนะฮะไปดู <laughs> จนจบ10 ตอน
10 ตอนแล้ว
เพื่อดูว่าเอ้ยอะไรที่ทำให้มันเป็นสารคดีที่สนุกขนาดนี้
เล่าเกร็ดนิดนึงก่อนที่มันจะได้ footage มันเกิดจากการที่เมื่อกี้นี้เล่าให้ฟังไปแล้วว่ามันคือการที่ปีสุดท้ายทำให้ NBA เนี่ยตัดสินใจแบบดิว ขอเข้าไปถ่าย
ในฐานะสื่อเขามองว่าปีสุดท้ายมันน่าจะดราม่าข้างหลังบ้านต้องดราม่าแน่นอนต้องเรียกว่าต้องมีเรื่องฉาวเรื่องข่าวเราไปถ่ายภาพพวกนี้ไว้
มันต้องดราม่าแน่นอน คือในฐานะคนทำสารคดีเนี่ยเขารออันนี้เลยนะ
ใช่
เมื่อไหร่ที่มีคนต่อยกันเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหนี่เรื่องที่ดีแล้วอันนี้เรื่องที่ดีแน่ๆโอ้ record อยู่ว่า
<laughs> ภาพได้ไหม record อยู่ไหม
record ทันไหมอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าเกิดว่าเป็นปกติถ้าเราเก็บภาพปีนั้นสมมติ ปีนั้นมันคือปี 97 98 โดยปกติเราคงอาจจะได้ดูสารคดีสักปี 99 ปี 2000 เหมือนพี่ตูน
เหมือนพี่ตูนวิ่งเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งสารคดีเข้า
ประมาณสักปีหนึ่งสารคดีเข้ามาตอนที่ ESPN เนี่ยก็ต้องขออนุญาตจอร์แดนไปคุยกับในทีมอีกทีหนึ่งไปบอกฟิลแจ็กสันแล้วก็เป็นคนที่ทำให้ทุกคนโอเค ได้ยอม
คือถ้าจอแดนบอกคำเดียวว่าผมไม่ให้ถ่าย สารคดีนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
ใช่
ก็คือเรียกว่าคนนี้คือเบอร์หนึ่งที่จะตัดสินใจ
ใช่ แต่พอถ่ายทำเสร็จแล้วคนแรกที่บอกว่าไม่ให้ฉายคือ
จอแดนครับ
จอร์แดนเหมือนเดิม
ซึ่งมันบ่งบอกได้เลยนะฮะว่า footage เนี้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่จอแดนบอกว่าผมไม่พร้อมที่จะให้โลกเห็นยังไม่อยากให้โลกเห็นภาพพวกนี้ออกไป
ใช่ เข้าใจว่า footage น่าจะประมาณ 4,000 ม้วน 500 ชั่วโมงมั้ง
500 ชั่วโมง
เดี๋ยวถ้ามันผิดยังไงเดี๋ยวขึ้นให้อีกทีหนึ่ง
เรียกว่าภาพ Chicago Bulls 500 ชั่วโมงถูกเก็บอยู่ในห้องเก็บของไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกมาเป็นเวลา
20 ปี
20 ปีจนกระทั่ง 20 ปีต่อมาก็มีคนที่อยากทำมากคราวนี้ก็กลับไปหาจอแดน
นี่คือ trick ของการทำหนังเลยนะฮะคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณจะไปขอหรือไปคุยกับใครโปรดิวเซอร์เนี่ยคลุกคลีกับวงการกีฬาเยอะมากแล้วก็เข้าใจ nature ของนักกีฬาซึ่งเขารู้ว่าจอร์แดนเนี่ยเป็นคนที่อย่าให้ใครมาลูบคมกูอย่าให้ใครมาลูบคมฉันอย่ามาพูดจาแล้วแบบกูเป็นที่สองรองจากใครวิธีการที่โปรดิวเซอร์ไปพูดก็คือจอร์แดน นายรู้ใช่ไหมว่ายุคนี้มันคือยุคของเลบรอนเจมส์ และคนน่ะกำลังจะลืมมึงแล้วนะ Space Jam ภาค 2กำลังจะเข้าในเขาเลบรอนเจมส์เขาเล่นนะเว้ย
ยุคหนึ่งจอแดนภาคหนึ่งเนี่ยจอแดนเล่นตอนนั้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
จอแดนเล่นนั่นคือแสดงให้เห็นถึงความเป็นซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของเขา
ส่วนของจอแดนดูได้แค่ตาม Netflix
ดูในทาง Netflix
โลกกำลังจะลืมคุณแล้วนะ
ใช่ จอแดนก็เลยบอก โอเค
โอเค
ทำ
ไปเอา 500 400 ชั่วโมงนั้นออกมา ก็เลยยอมทำ
เออ
ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาให้เราดูว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างในปีนั้น
ทีเนี้ยเราก็เลยอยากมานั่ง
แกะดูว่าอะไรมันทำให้ไอสารคดีนี้มันสนุก
เพราะ
แม้กระทั่งคนที่ดูหนังไม่ใช่คอสารคดีเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันสนุกได้
และนี่คือ 5 ข้อ ที่เราจะบอกว่าทำไม Last Dance ถึงสนุก ความ Exclusive ของเรื่องราวครับ
เพราะว่าภาพพวกนี้เราจะไม่เห็นเลยถ้าโดยชีวิตจริงเราจะเห็นเฉพาะแค่ตอนเขาแข่งอย่างเวลาเราแข่งกีฬาอะไรเงี้ยฮะมันจะมีวันที่ซ้อมก่อนแข่งเพื่อให้สื่อมาถ่ายคำถามคือจริงๆมันก็เหมือนกึ่งการซ้อมโชว์
ซ้อมโชว์
เพื่อทำสื่อการซ้อมเราเขาก็พยายามให้เราได้เห็นว่าตอนซ้อมมันมีปัญหาใดๆใดๆในการซ้อม การทะเลาะกันในการซ้อม ความรู้สึกหลังบ้าน
เราดูกีฬาเนี่ยบางทีเราก็อยากเห็นเหมือนกันว่า เขาคุยอะไรกันวะในห้องแต่งตัวพักครึ่งเขาคุยอะไรกันเวลาที่โค้ชเขาโค้ชบอกว่าแกลงไปเล่นด้วยวิธีนั้นสิในสารคดี Last Dance เนี่ยมีให้เห็นเกือบทุกอย่างเลยยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราดู กีฬาเนี่ยถ่ายทอดสดกีฬาเนี่ยเราเห็นโค้ชพูดกับ
นักกีฬา
นักกีฬาแต่เราจะไม่ได้ยินเสียงไงจะเป็นแบบเหมือนเป็นการบอกโมโหหรืออะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งแต่เราไม่รู้เลยว่าเขาพูดอะไร
เราจะไม่ได้เสียง เขาคุยอะไรกัน
ใน The Last Dance เนี่ยเอาเสียงพวกนี้มากลับมาหมดเลย คือการพูดโค้ชว่าแบบ จอแดนนายต้องทำแบบนี้ หรือแม้กระทั่งแบบนักกีฬาคุยกันเองว่า เฮ้ยกูจะจัดการมันเอง สิ่งเหล่านี้มันถูกเสียงพวกนี้มันถูกดึงออกมาใช้หมด
แค่นี้เวลาเราดูเราก็จะรู้สึกแล้วว่ามัน exclusive
มัน exclusive ใช่
เอ้ยมันเหมือนแบบว่าเราอยู่ในทีมด้วยมากกว่าเวลาเราดูข่าวกีฬาทั่วไป
footage เนี้ยมันมีอันนึงที่ผมชอบคือ บนเครื่องบินกับบนรถบัส
อ่ะ
และบรรยากาศของมันอ่ะคือแบบโหเชี่ยมันคุยกันแบบนี้เหรอวะหรือว่าโอ้โหมันโวยวายทำไมพวกนี้มันโวยวายกันจังเลยวะ
เออ จริงคือเราภาพที่เราชินคือเราจะเห็นเวลาดูข่าวรถจอดปุ๊บนักกีฬาลงเครื่องบินจอดปุ๊บลงมา
เราก็จะลงแบบ ใส่สูทถือสูทเดินลงมาเท่ๆหล่อ
ใช่ เท่ๆแต่เราไม่เคยเห็นว่าไอ้แล้วตอนที่เขาอยู่ข้างบนเขาคุยอะไรกันเขาทำอะไรกันมันจะเห็นนิสัยใจคอมีเรียกว่าโดยภาษาหนังคือมีพล็อตอะ
ๆ ใช่
มาแบบที่มีการทะเลาะกันมีการขิงกัน
เออ
มีการแบ่งชั้นวรรณะกันบนนั้นมันเลยสนุก
ใช่ มีคนหน้าเครื่องมีคนหลังเครื่อง
มีคนหลังเครื่อง
มีคนเล่นไพ่เดิมพันทีละหมื่นกับ
มีไอ้พวกเด็กเนิร์ดเล่นตาระบาดอย่างเงี้ย
เล่นตาลบาด <laughs>
มันเลยทำให้รู้สึกว่าเออมันสนุกมันได้เห็นสิ่งเหล่านี้
เออมันสนุกใช่ใช่ใช่
ข้อที่2ฮะ
มันคือการถูกเล่าแบบหนังครับ อ่ะอะไรมันคือการที่ถูกเล่าแบบหนัง
ต้องเท้าความว่าคนส่วนใหญ่จะชอบดูหนังแต่พอเป็นสารคดีแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบดูคนจะรู้สึกถ้านึกถึงสารคดีคือรู้สึกมันน่าเบื่อ
อืม น่าเบื่อใช่
มันน่าเบื่อดูราบเรียบดูไม่สนุกลุ้นเหมือนดูหนังสารคดีมักจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องจัดสมมุติเราไปถ่ายตามดูฝูงยีราฟกลุ่มหนึ่งคือเราก็ไม่ได้ดูแล้วลุ้นไปว่าเดี๋ยวมันจะมียีราฟตัวหนึ่งเข้ามานะมันจะดีดนิ้วยีราฟหายไปครึ่งฝูงเราต้องไปป่าไปยีราฟตัวนั้นมันไม่มีสิ่งเหล่านี้
ใช่ เออ อันนี้ยีราฟหรือธานอสฮะ
เราใช่ไหมเราก็จะดูแล้วก็จะอ๋อยีราฟนะฝนตกแดดออกมันจะอยู่ยังไงคือเรียกว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้เข้มข้น
อ่าอ่าอ่า เนื้อเรื่องไม่ได้เข้มข้น
ซึ่งสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นอยู่ใน Last Dance เพราะ Last Dance ใช้วิธีเล่าภาพความเป็นจริงชุดเนี้ย
อืม
แบบเล่าหนังก็คือมีเนื้อเรื่อง
มีเนื้อเรื่อง
ที่เข้มข้นเหมือนเวลาเราดูหนังว่ามีพระเอกเขาต้องไปทำอะไรและมีอุปสรรคอะไรและเขาต้องเอาชนะ2ก็คือว่ามีพวกตัวรายล้อมเหมือนเวลาเราดูหนังแล้วก็มีเพื่อนพระเอกมีอะไรแม้กระทั่งว่าแต่ละตอนของสารคดีเองเนี่ยมีเรียกว่ามีอุปสรรคก้อนใหญ่เหมือนเวลาเราดูซีรีส์ดู
อืม อืม อืม
Kingdom แต่ละตอนก็จะมีพระเอกต้องไปทำสิ่งนี้พระเอกต้องไปปราบอันนั้น
ใช่ อืม
อันนี้ก็ถูกคิดว่าแต่ละตอนก็จะมีสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน
มีเป้าหมายในแต่ละตอนที่เราจะตามดูอย่างเช่นสมมุติเล่าไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่าเริ่มเห็นอุปสรรคแหละเริ่มเห็นอุปสรรคว่านี่ปีสุดท้ายนะ ทีมนี้ไม่มีความพร้อมเรื่องเกี่ยวกับ
เพื่อนร่วมทีมมีความเอาแต่ใจมีเรื่องของการจะย้ายออก
มีความเอาแต่ใจมี conflict การต่อสัญญาไม่ถูกอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะตามเส้นนี้ไปว่าอ้าวและไอ้ทีมเนี้ยที่แม่งแบบดูแบบจะแตกกระสานซ่านเซ็นแล้วทุกคนจะดูมีปัญหาหมดเลยแต่ละตอนมันก็จะถูกมีการแบบแบ่งออกมา
ซึ่งจริงๆมันคือวิธีเดียวกันกับที่ซีรีส์ต่างๆใช้
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเปิดมาถึงปั๊บเล่าชุดตัวละครตัวหนึ่ง
อืม
ทำให้เรารักเขาเขามีปัญหาอะไรแต่ละตอนแบ่ง mission ซอยย่อยมาตอนนี้ทำอันนี้ก่อน
อืม
ตอนนี้ไปเก็บ item นี้เพื่อจะไปด่านต่อไปแม้กระทั่งวิธีการจบของสารคดีคือถ้าเราดูสารคดียีราฟอ่ะเขาก็ไม่ได้ซีเรียสตอนจบต้องแบบ
<laughs> เออเออเออ
ยีราฟอีกตัวพุ่งมาปั๊บตัดไปดูอาทิตย์หน้าไม่ได้ขนาดนั้นแต่สารคดี
ใช่ใช่
Last Dance
อืมอืม
ทำในสิ่งที่ทุกครั้งที่เราจบปุ๊บ ต้องอยากดูตอนต่อไปเขาจะทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งไว้เสมอ
ต้องอยากดูต่อไป เราเรียกว่า cliffhanger มันคือการแบบว่าแขวน
ซึ่งไม่ค่อยเจอในสารคดี
เออ
ที่เป็นแบบเวลาเราดูก็จะจบไปอะไรอย่างงี้
มันก็จะจบไปแต่อันนี้มันคือแบบทิ้งไว้แล้วแบบ
อิ่ม ใช่
ต้องดูต่อ ข้อ3ความแสบของจอร์แดนและเพื่อน
คือต้องเล่าว่ายุคเมื่อก่อนเลยอะเราชินกับการดูพระเอกแสนดี 100% ตัวร้ายสีดำ
ๆอืม
100% นี่คือยุคเมื่อก่อน
ใช่
แต่ยุคปัจจุบันเนี้ยเราตั้งแต่หนังโนแลนตั้งแต่อะไรมาเนี่ยมันเป็นตัวละครเทาๆยุคเนี้ยนะ
ยุคนี้ยุคนี้
เราจะชอบอะไรที่แบบว่าเทาๆอะไรที่มันแบบไม่ พระเอกเองก็ต้องมีความไม่น่ารักอยู่
อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างก็อย่างโทนี่สตาร์ค
โทนี่สตาร์คแม้เขาจะเป็นฮีโร่แต่
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ
ก่อนหน้านั้นหรือแม้กระทั่งตอนที่เขาเป็นแล้วเขาก็จะมีลูกเอาแต่ใจบางอย่าง
เออ
I am Iron Man.
คือทุกคนเรียกว่าฮีโร่ยุคปัจจุบันเนี่ยคุณต้องมีตำหนิมีอะไรอย่างนี้
ต้องมีตำหนิต้องเป็นคนที่ไม่เพียบพร้อมจนเกินไปถ้าย้อนกลับไปถ้าเป็นฮีโร่ที่แบบ
ใช่
เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างมันจะค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงเนาะอย่างเช่นแบบซูเปอร์แมนอะไรเงี้ย
ใช่ยุคเมื่อก่อน
ความแสบของแต่ละคนมันเป็นไงบ้างความแสบของเอาคนแรกก่อนที่เราต้องรู้จักเลย
อืม
Michael Jordan
อ่ะ
Michael Jordan เรารู้กันในฐานะที่เขาเป็นนักกีฬาที่เก่งอัจฉริยะ
ในยุคที่เขาดังเนี่ยคนมองเขาเป็นแบบ perfect man อ่ะ
perfect man กระโดดได้สูงกว่าเพื่อน
อ่า
ชูตได้แม่นกว่าเพื่อนแต่เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆแล้ว Michael Jordan แม่งเป็นคนปากหมามาก
อ่ะ
เป็นคนปากหมาเช่น
คือมาเห็นในสารคดีนี้
ใช่ใช่ถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า trash talk trash talk คือการที่เดินเดินเข้าไปหลังๆเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงเก๋าเหรอ
อ่า ถ้าเป็นหนังวัยรุ่นก็คือตัวที่คอยไปหาเรื่องคนในล็อกเกอร์เดินใน
เออเนี่ยนี่คือไมเคิลจอร์แดนเนี่ย
perfect man ของเรา
คือ
perfect man ของเรา
เออเนี่ยคือ Michael Jordan นี่คือบุคลิกจริงๆเดินไปว่าไอเนี่ยเด็กใหม่อะ
อ่า เดี๋ยว
เล่นแม่งไหม
กูเล่นมันเอง
แล้วไม่ได้เล่นอย่างเดียวชวนไอ้พิพเพน
<laughs> ไม่ไปไม่ทำงานเองด้วยเอ้ยพิเพน
เออ พิพเพนเอาไหมเอาไหมเอาไหมไอ้ครูโค้ชเนี่ยเอามันไหม
<laughs>
ชอบนักเหรอชอบนักเหรอสกัดแม่งเลย
มีเด็กใหม่เข้ามาในทีมและเด็กใหม่คนนี้ดูจ
ใช่ใช่ เป็นที่ชื่นชอบ
ะเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริหาร
อ่า
เราก็จะเห็นภาพจอแดนกับพิพเพนคุยกันว่าสอนเด็กมันหน่อย ให้เด็กมันรู้ว่าที่นี่ใครใหญ่
เอาแม่งไหม เออ อ่ะพิพเพนมีอะไรไหมพิพเพน
พิพเพนภาพที่เราเห็นตลอดคือเป็นมือขวาจอแดนคือถ้าเป็นอเวนเจอร์ตัวนี้คือฟอลคอน
ฟอลคอน
กัปตันครับผมพร้อมจะวิ่งไปกับกัปตันครับ
เพื่อนรักเลยระวังซ้ายเลยระวังซ้ายเลย
ระวังซ้ายครับผมตัดไปตอนแรกเลยฮะพี่เพชรไม่ต่อสัญญาถ้าไม่ขึ้นเงินให้ผมผมไม่ต่อสัญญาอ้าวฟอลคอนทำไม
ทำไมก็เดินทำตัวอย่างนี้
ฟอลคอนทำอย่างนี้ก็ได้เหรอเราก็จะเห็นว่าอ๋อพิเพนก็ไม่
เออ
happy กับการที่เป็นเบอร์2นะ
อืม
ไม่ happy กับการที่ค่าแรงเขาน้อยนะ
เขาน้อยกว่า
เขามีความทะเยอทะยานที่วันหนึ่งก็หวังว่าจะขึ้นมาแทนจอแดนนะ
ซึ่งจริงๆเขาเก่งนะในยุคนั้นคือเขาอยู่ภายใต้รัศมีของ
ใต้ร่มเงา
Michael Jordan อ่ะทีนี้มาอีกตัวหนึ่งไอตีตัวแสบเลย
รอดแมน
เดนิสรอสแมน
คือภาพของคนดูเราจะรู้อยู่แล้วว่ารอดแมนเนี่ยเป็นตัวแสบของทีมมาแต่ไหนแต่ไร
เป็นตัวแสบ ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนที่จะแสบขนาดนั้นเนี่ยมันเห็นแง่มุมว่า รอดแมนเล่าว่าตัวเองอ่ะมาแสบจริงๆอ่ะตอนไปอยู่กับทีมดีทรอยต์พิสตัน
อ๋อ อ่า
ซึ่งดีทรอยต์พิสตันในยุคนั้นอ่ะมันขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่แบบว่าเล่นโหดเล่นหนักเล่นดุ
ถ้าเป็นบอลก็เป็นพวกสโต๊กอ่ะเสียบเขาติดทีมติดดาบอ่ะ
บีบไข่แน่นอนอ่ะ <laughs> เรื่องขนาดนี้รอดแมนจริงๆไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเขาบอกว่าเขาว่ามาเป็นคนแบบนั้นอ่ะ
อ่า
ตอนอยู่แบบดีทอย
What's up?
หนังปัจจุบันตัวที่เป็นคนดีเราก็จะไปเล่าเห็นแง่มุมแสบเขา
เออเออ
พอตัวที่เป็นคนเลวหนังปัจจุบันเนี่ยก็จะต้องให้เห็นแง่มุมดีซึ่ง
คนเลวเนี่ย
Last Dance ทำแบบนั้นกับลอตแมนเหมือนกัน
วิธีการก็คือในช่วงที่พิพเพนเนี่ยเจ็บแล้วใครที่จะมาเป็นมือขวาของ
จอแดน
จอร์แดนได้อีกก็ต้องเป็นรอดแมนนี่แหละ
เรียกว่าเบอร์3ต้องขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 แทนก่อน
เป็นเบอร์ 3ต้องเป็น รอดแมนก็โหตอนนั้นรอดแมนกลายเป็นแบบว่าคนดีอ่ะ Michael Jordan ใช้คำว่านี่คือรอดแมนที่เขา อยากให้เป็นเขาอยากให้รอดแมนเป็นแบบนี้ตลอดไป
แต่พอพิพเพนหายปั๊บเท่านั้นแหละ
รอดแมนขอเวลาพักที่ลาสเวกัส48 ชั่วโมง
ก็ตะบะแตกเรียกว่าพอพิพเพนกลับมาก็
ตะบะแตก กลับมาเป็นคนเดิม
กลับมาเป็นคนเดิมนี่มองว่าเหมือนเด็กเด็กที่แบบว่าเด็กแสบที่ต้องสอบอ่ะ
เออเออเออ
พอวันนี้สอบเสร็จอ่ะโยนหนังสือแล้วก็แรดอ่ะ
เออเออไม่เอาแล้วทุกตัวละครเนี่ยมันมี
ด้านที่คุณยังไม่เห็น
ด้าน ที่คุณยังไม่เห็นด้านที่คุณเห็นแล้วก็ประมาณนี้แม้กระทั่งแบบตัวผู้บริหารเองเงี้ยอย่างตัวเจอรี่คราวเนี่ยที่อยู่ในเรื่องเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้บริหารที่ถูก treat เป็นเหมือนตัวร้ายของเรื่อง
ใช่ใช่
เขาคือธานอสที่กำลังจะยุบทีมนี้
แต่พอเรา ดูตามเรื่องไปแล้วเราจะเห็นว่า ถ้าไม่มีเจอรี่คราวเนี่ยทีม Chicago Bulls ชุดนี้ก็ไม่เกิดนะ
การที่เอาจอแดนมาตั้งแต่แรกก็เขา
ใช่ ได้จอแดนมาคนแรกก็ต้องคิดแล้วว่าจะเอาใครมาช่วยจอแดนก็ต้องไปหาพิพเพน
การหาเพื่อนร่วมทีมมาเข้าคู่กับจอแดนก็มาจากเขา
ก็มาจากเขา
การปรับโค้ชที่สามารถทำให้จอแดนเล่นเป็นทีมได้
ฟิลแจ็กสันโค้ชคนนี้ก็มาจากเขาหรือแม้กระทั่งการที่เขาจะสลายทีมก็เป็นเขา
ก็มาจากเขา
อยู่ดีซึ่งในความเป็นตัวร้ายของเขาเนี่ยมันค่อยๆค่อยๆแกะให้เห็นว่าจริงๆแล้วเฮ้ยเขาก็ไม่ได้แบบเขาก็เป็นคนคนหนึ่งอะนะ
เขาไม่ได้5 4 3 2ตื่นมาวันนี้เอ้ยกูจะเลวยังไงวะขนาดนั้น
อันนี้กูจะไปเล่นจอแดนดีกว่าว่าพวกเรา
มันเลยทำให้เรารู้สึกเวลาเราดูเราเหมือนเราดูหนังแล้วเราก็เจอแง่มุมของหนังนะมันก็เลยสนุก
ใช่ใช่นี่ครับนี่คือ ข้อที่3ความแสบของจอแดนและผองเพื่อน ข้อ4เดิมพันสูงเป้าหมายใหญ่
คือเวลาเราดูหนังเนี่ยแน่นอนเราเหมือนกำลังดูตัวละครกลุ่มหนึ่งแก้ปัญหา
อืม อืม
เรากำลังดูตัวละครกลุ่มนี้ปราบธานอส
ใช่
เรากำลังดูตัวละครกลุ่มนี้หยุดยั้งระเบิดนิวเคลียร์ทำลายโลกคือยิ่งเป้าหมายใหญ่เราจะรู้สึกว่ามันลุ้นแล้วก็สนุกกับการจะทำ
ซึ่งเดิมพันในที่นี้สำหรับ Last Dance มันคือการที่เราเห็นว่า Chicago Bulls จะไปถึงจุดสุดยอดของวงการ NBA ได้หรือไม่คือการคว้าแชมป์6สมัยการที่เป็นแชมป์6ครั้งในรอบ8ปีเนี่ยมันเรียกได้ว่าเป็นมหาอำนาจอ่ะมันไม่มีใครทำได้มาก่อน
มันคล้ายๆกับสารคดีพี่ตูนที่มันมีการคุยว่ามันจะวิ่งไปถึงจากใต้สุดไปเหนือสุดได้หรือไม่
จาก ไปจนถึงเหนือสุด ได้หรือไม่
เดิมพันนี้อะไรอย่างนี้
เดิมพันนี้มันเดิมพันสูงมากพอเดิมพันสูง มันต้องมีอุปสรรคไม่ว่าอะไรที่มันประเดประดังเข้ามาในฤดูกาลนั้นน่ะทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของเพื่อนร่วมทีมงองแงผู้บริหารเริ่มขัดขาขัดแข้งกันเองโค้ชไม่เอา เหล่านี้มันเป็นสีสันที่มันเติมให้เดิมพันเนี้ยมันทำให้
อืม อืม
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยทำไมเขาเพลงนี้เฉยเลยวะ
เราไม่สามารถพูดประโยคนี้โดยไม่ใส่สำเนียง <laughs> ไม่ใส่ทำนองได้ละ คือต่อให้เราได้ฟุตเราได้ภาพที่ exclusive มากๆ
ครับ
ต่อให้เรามันจะถูกเล่าเป็นหนังต่อให้เราจะเห็นความลึกตัวละครถ้าเรื่องนี้มันดันไปเล่าเรื่องของทีมบาสมอต้น
อืม
โรงเรียนหนึ่งก็อาจจะไม่สนุกเท่านี้
ชิคาโก้แบร์
ชิคาโกแบร์
<laughs> ไม่ใช่บูเป็นหมีแดง
ซึ่งเราไม่รู้จักใครในนั้นเลยแล้วก็กำลังจะชิงแชมป์ประจำซอย
เออ
ที่จัดขึ้นทุกอาทิตย์
เออ
มันจะไม่สนุกเท่านี้
มันจะไม่สนุกขนาดนี้
ต่อให้มันใช้วิธีการเล่าที่พูดมาทั้งหมดเลยนะเราไปเห็นเบื้องลึกความอะไรเงี้ยมันจะไม่ลุ้นเท่านี้
อืมอืม อืม อืมมันเลยสนุก
คือถ้าพี่ตูนวิ่งจากเลียบด่วนอะไปมอเกษตรอะไม่สนุกเท่ากับไปเชียงใหม่อะ
ผมว่าก็เดิมพันสูงอยู่นะผมว่าเดิมพันสูงนะกลัวรถชน <laughs> สมบัติของชาติเลยนะเว้ยเฮ้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บอกว่าหมายถึงว่าหนังทุกเรื่องมันต้องเดิมพันสูงขนาดนั้นนะแต่ว่าเดิมพันอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะเป้าหมายอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะที่ตัวละครมันจะไปถึง
คือเรียกว่าสารคดีบางอันเขาก็ไม่ได้อยากเล่นใหญ่ขนาดนี้ก็มีไม่ได้ต้องการความลุ้นขนาดนี้ต้องมี
อืม อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Last Dance มันคนดูหนังก็ดูได้เพราะมันมีเป้าหมายที่ใหญ่
อืม อืม
ที่มันเป็นเป้าหมายที่มันแบบอินได้ง่ายการเป็นแชมป์
เออ ในทุกๆตอนเนี่ยของ Last Dance จะมีเดิมพัน เสมอมีเป้าหมายเสมอ
อืม
ตัวร้ายมีเข้ามา
อ่า
อย่างเช่นนักบาสของอีกทีมหนึ่งอย่างเช่นเลจี้มิลเลอร์มือชูต3แต้มที่โคตรเก่งไอตัวเนี้ยเปิดภาพมาคืออะไร
อ่า อ่า
ต่อยกับจอแดน
เป้าหมายฉันจะชิงแชมป์ระหว่างทางก็จะมีตัวแสบตัวแสบๆโผล่มา
อืม อืม
จอแดนก็ปราบไล่ปราบไล่ปราบไป
จอแดนก็ไล่ป่าไปแบบมีปัญหากับคนนี้ไหมอ่ะจัดไป มีอยู่อันนึงชอบมากเป็นเด็กที่เล่นเก่งในวันนั้นแล้วจอแดนเล่นไม่ดีชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แถวแถวตอน7ตอน8มาบอกกับจอแดน
อ่า
วันนี้เป็นเกมที่ดีนะไหม
เด็กมันก็ไม่คิดอะไร
เออเด็กมันไม่คิดอะไรหรอก
มันเหมือนเราวันนี้เราไปเตะบอลนะกับโรนัลโดแล้วเราเล่นดีอ่ะเราก็อยากจะคุยกับโรนัลโดแล้วก็หุยวันนี้สนุกจังเลยนะฮะ
เออ เออ
เท่านั้นแหละ
นั่นแหละไม่ <laughs> Michael Jordan อีกเกมต่อมาแม่งบอกกูหมายหวยนี่นะ
แล้วจริงๆส่วนหนึ่งที่เราว่ามัน success หรือว่าคนดูชอบก็คือมันจบ happy ending
มันจบ happy ending
ใช้คำ นี้ว่าจบ มันเหมือนพี่ตูนสมมุติว่าถ้าพี่ตูนสุดท้ายแล้วเนี่ยไปไม่ถึงเชียงใหม่ เจ็บอยู่ตรงมวกเหล็กอย่างเงี้ยความอิ่มของหนัง
เขาวิ่งมวกเหล็กใช่ไหม
ไม่รู้เลย
ถูกว่า เนี่ยเขาจะมาด่าผมเนี่ย
ข้อเท้าแพลงอยู่พิษณุโลกเงี้ย
อ๋อ
มันคงจบไม่อิ่มเหมือนกับที่เขาภาพที่เขาวิ่งไปชนะที่เชียงใหม่
ใช่ใช่ ในความเป็นสารคดีเรารู้ปลายทางมันอยู่แล้ว
อ่า
เรารู้ปลายทางของมันแน่ๆอยู่แล้วว่าปลายทางของเรื่องนี้มันจะจบแบบไหนถ้าเกิดว่าหนังเรื่องนี้ที่กูบงไม่ประสบความสำเร็จอ่ะมันอาจจะถูกเล่าด้วย
อืม
ท่าทีอีกแบบนึงก็ได้นะ
มันจะถูกเล่าอีกแบบหนึ่งถามว่ามันมีหนังที่จบที่พระเอกปราบธานอสไม่ได้ไหมมี
มี
แต่ลองไปดูหนัง10เรื่องที่ทำเงินประจำปี ไม่มีเรื่องไหนที่จบลงที่พระเอกทำไม่สำเร็จ
หรือว่าถ้าเดิมพันคุณไม่สำเร็จแต่ว่าแม่งมีบทต่อไปและปีต่อมา
อืม อ่า
เขาก็ทำได้จนสำเร็จอ่ะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็อาจจะอิ่มก็อาจจะอิ่ม ทุกอันฟังดูเหมือนกับว่าเอาไปใช้กับเรื่องต่างๆได้แต่ผมว่าข้อ5เนี้ยเป็นเอกลักษณ์บางอย่างที่ไม่ใช่ทุกเรื่องจะทำแบบนี้ได้แต่ว่ามีแล้วมันดีอะไรฮะ
ใช่ ข้อ5นี่คือรำลึกถึงยุค 90 ครับ
The show of the 90s, the team of the 90s. How you doing?
คือต้องเล่าว่า
Whenever they speak Michael Jordan, she speaks
Last Dance มันเป็นช่วงที่อยู่ในยุค 90 พอดี
ยุค 90 คือปี 97 98 ฤดูกาล 97 98
เรียกว่ากำลังเป็นยุค 90 ที่สุกงอมเลยทีเดียว
สุกงอมคือกำลังจะเข้าสู่ยุคมิเลเนียมปี 2000 แล้ว
ทำไม 90 มันถึงเป็นบรรยากาศที่รำลึกแล้วมันฟินหรือว่าคนส่วนใหญ่ชอบอะฮะ
ต้องบอกก่อนว่าทุกยุคสมัยแหละมันจะมีการสิ่งที่เรียกว่า nostalgia คือการนึกถึงย้อนกลับไปว่า
อ่า ย้อนกลับไปแล้วอิน
โอ้ยุคท่านน่าจะเกิด
อา
ในยุคนั้นจัง่เลยอย่างเช่นคนยุค 70 ก็รู้สึกฉันอยากเกิดในยุคแจ๊ส 30 คนยุค
อ่า
80 ก็รู้สึกว่ายุค 60 แม่งโคตรดีเลย
ยุคที่เราเป็นเด็กๆยุคที่เรายังไม่ต้องทำงานยุคที่เจ้านายยังไม่ได้ตามงานเรา
ใช่ กลับกันครับเราอยู่ในยุคประมาณมันเด็กอายุประมาณเนี่ยปี
อ่า
2020 ใช่ไหมเราจะนึกย้อนกลับไปตอนปี 90 เพราะว่าเราโตมากับสิ่งเหล่านั้นวัฒนธรรมทุกอย่างมันหลอมรวมเราให้เป็นคนแบบนี้
อืม ใช่ สังเกตได้จากการที่เพื่อนเราหรือพี่ๆเราที่เลข3ขึ้นไป
อืมอืมอืม
อายุเลข 3ขึ้นไปจะแชร์อันเนี้ยกว่าเด็กๆเลข 2เลข1
อ่าใช่ใช่ อินจะอินเพราะว่าต้องยอมรับอ่ะอย่างผมเกิดปี
อินกว่า
87 เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทันตอนนั้นมีความจำแบบ
อ่า
เลือนเลือนมากเกี่ยวกับ Michael Jordan รู้อย่างเดียว Michael Jordan Chicago Bulls ยูทาห์แจ๊สนี่อันนี้คือสิ่งที่จำได้ว่านัดชิงมีคามาโลนอันนี้คือสิ่งที่จำได้โชคดีที่จำได้
เก่งอ่า อ่า อ่า
แต่
อายุ 40
อายุ 40 เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหฉันโตมากับไมเคิลจอร์แดนว่ะ
ทันทันดู
ฉันเห็น Michael Jordan ว่ะ
อืม
ฉันมีแฟชั่นแบบ Michael Jordan ว่ะ
อืม
เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่งแบบเป็น Michael Jordan เต็มไปหมดเลย
แล้วเวลาดูแล้วมันเหมือนมันรำลึกมันเป็นประวัติศาสตร์ช่วงที่มันยังทัน
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็นานพอที่จะรำลึก
ลานพอที่จะรำลึก
สิ่ง นี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
คือคนทำก็รู้นะว่าเขามีอาวุธตรงนี้
อืม ใช่ใช่
เขาก็ซีเรียสกับการหาเพลง
อืม
มาใช้ในแต่ละตอน
มีเกรดว่าแบบพยายามที่จะเอาเพลงตามปีจริงๆนะ
ตามปีตามช่วงช่วงนี้เล่า part ปีนี้ก็เอาเป็นเพลงที่ดังปีนี้
เอาเพลงยุคนี้เพลงมันอาจจะไม่ได้ตรงปี ทุกเพลงหรอกแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะใช้เพลงตามปีนั้นเพื่อให้เห็น
อืม
เสียงของบรรยากาศตอนนั้นรวมไปถึงแฟชั่นต่างๆ
ในเรื่องการแต่งตัวภาพโฆษณาที่ตัดเข้ามาหรือสกู๊ปข่าวต่างๆมันจะเป็นบรรยากาศตอนนั้น
ใช่
Nobody. I'm telling you, it's impossible. Am I making myself clear? New Air Jordans from Nike are here.
Air Jordan นี่ tie-in ไหมฮะ
โอ้โหไม่น่าถามนะฮะ <laughs> เอาไปหนึ่งตอนขนาดนั้น
<laughs> เอาไปหนึ่งตอนเลยดีกว่าเกี่ยวกับ Air Jordan
คือน้องผมดูเสร็จปั๊บ อยากได้เลยอยากได้ Air Jordan เลยใช่
อยากได้ Air Jordan ทั้งที่ก็ไม่ได้เล่นบาส
โอ้เดินยังกระเพกเลย
<laughs>
<laughs> โอ้จะ คุยกันเหมือนกันนะเมื่อกี้ก่อนทำเราคุยกันว่าเอ้ยถ้ามันอยู่ในยุคก่อนหน้านั้นล่ะยุคแบบ
สัก 10 ปี
เมจิกจอห์นสันมันยังจะอินอยู่ไหม
หรือแม้กระทั่งแบบถ้าหนังเรื่องนี้ฉายช้าไปสัก10 ปี Impact มันจะขนาดนี้ไหม
คิดว่าน่าจะไม่ความคิดถึงไม่เท่าความคิดถึงไม่เท่า
ไม่ ผมว่าในอีก10 ปีข้างหน้าคนจะนึกถึงเลบรอนเจมส์ป่ะ มีโอกาสป่ะ มีโอกาสป่ะ
เพราะ ว่ายุคนี้เขาโตมากับการเห็นเลบรอนเจมส์เป็นรุ่งโรจน์
เลบรอนเจมส์ยุคสมัยที่ฉายก็พอเหมาะพอเจาะ
ไม่เร็วไปไม่ช้าไป
ไม่เร็วไปไม่ช้าไปถือว่ามันเหมาะแล้วก็และรูปแบบในการฉายที่เป็นแบบสตรีมมิ่งอ่ะผมว่ามันค่อนข้างเอื้อ
อ่า อืม
ต่อการพูดถึงทั่วโลกเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นสารคดีเลยนะเราคงต้องหาวิธีดู
อ่า อ่า
ที่มันยากกว่านี้
มันจะไม่เข้าสู่กระแสหลักขนาดนี้
ไอ้พวกช่องทางธรรมชาติทั้งหลาย
อ่า
<laughs> ไอ้พวกช่องทางธรรมชาติ
พี่แว่นครับพี่แว่น <laughs> Last Dance นะยังครับพี่แว่น
<laughs> นะต้องแบบเชิงนั้นแต่พอมันเป็นสตรีมมิ่งแบบนี้ที่คนดูพร้อมกันทั่วโลกอ่ะมันเลยกลายเป็นว่า ไม่ดูไม่ได้ว่ะ
อ่า
ไม่ดูไม่ได้ว่ะไม่ดูไม่ได้
นี่ก็คือเรื่องราวที่ Channel หนังติดมันเอามาฝากกันในวันนี้ฮะถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ต้องทำไงครับ
ครับ ก็ ดูครับ
ครับผมก็ดู
<laughs> แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์กันข้างล่างครับจะได้รู้ว่าเราควรจะ เอาเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟัง
อยากให้เราคุยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์กันมา
หรือใครมีแง่มุมอื่นๆที่เกี่ยวกับ Last Dance ว่ามันสนุกอะไรยังไงหรือเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับหนังเรื่องอื่นๆเนี่ย มาคุยกันได้ครับแล้วเราจะพยายาม ถ่ายทอดออกมาให้ได้ดีที่สุดโอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ